รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวยศาสตร์ค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้หญิงนะคะ เชื่อว่าทุกๆคนต้องอยากสวย อยากดูดีแน่นอนเลยนะคะ และปัจจุบันนี้วิธีทำสวยมันก็มีเยอะจริง ๆ ค่ะ แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าวิธีไหนดีและวิธีไหนปลอดภัยนะคะ เราก็เลยมีรายการสวยศาสตร์ขึ้นมา เพื่อช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยสวยอย่างมีสติและปลอดภัยที่สุดค่ะ อุ้ยเปล่านะคะไม่ได้จะมาถนอมอาหารอะไรกันนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยค่ะเป็นวิธีการในการลดความอ้วนของคนในปัจจุบันนี้ เดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะ ว่าลดได้จริง หรือว่ามโนกันไปเอง ช่วงหน้าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ